ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะนำเสนอเมนู หมูสามชั้นผัดกะปิใส่ผักบุ้งนะคะ ปกติเขาก็จะแค่ผัดหมูหมูผัดกะปิ หรือหมูสามชั้นผัดกะปินะคะ วันนี้กบจะเพิ่มผักบุ้งด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่มเข้าไปในเมนูนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้กบแอบสำลักพริกแกงนะคะ <laughs> เพราะว่าพริกแกงนี่กลิ่นหอมแล้วก็จน หอมหรืออะไรยังไงคะกบทำไมถึงแสบคอไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆจ๋าพริกแกงของกบก็จะมี ตะไคร้นะคะพริกตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ กะปินะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือหมูสามชั้นของกบนะคะ ส่วนนี่ก็คือผักบุ้งค่ะ เครื่องปรุงของกบก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย ฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆจ๋าส่วนอันนี้ก็คือน้ำล้างครกของกบนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะขาดไม่ได้นั่นคือน้ำมันพืชเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลย ตอนนี้กลิ่นในบ้านสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะได้แล้วเนาะ ใส่ผักบุ้งลงไปเลย เติมน้ำล้างครกเลยนะคะ เรามาปรุงกันเลยนะคะกบใส่ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว <coughs> ขออภัยค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ สุดยอดมาก ผัดให้เข้ากันดีเนาะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าหมูก็สุกไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องผัดนาน ชิมค่ะ โอ้ พอดีเลยพอดีแล้ว ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะคะปิดเตาเตรียมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าหมูสามชั้นผัดกะปิใส่ผักบุ้งของกบนะคะ น่ากินมากนะคะบางท่านก็อาจจะชอบแบบน้ำแบบไม่เยอะแบบนี้นะอย่างที่กบบอกเพื่อนๆไปหลายคลิปเนาะว่ากบน่ะเป็นคนที่ชอบแบบน้ำคลุกข้าวเนาะก็เลยแบบเยอะนิดนึงนะคะจริงๆเขาอาจจะต้องผัดแห้งๆนะคะ ก็คือ เอาแบบสไตล์ที่เราถูกใจนะคะ <laughs> เอาแบบความชอบที่เราถูกใจนะคะถูกปากเรานะคะเพื่อนๆจ๋าทำกับข้าวก็ทำในแบบที่เราชอบนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันกับกบนะคะกบก็มีนะคะเนี่ยก็คือผลไม้นะคะก็คือแตงโมนะคะ องุ่นค่ะ ก็เป็นผลไม้ตกท้ายเวลากินข้าวเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะกบไปแล้วบ๊ายบาย